ด้วยความเร็ว หกสิบ หรือ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงตลอดเวลานะครับ แต่เราจำเป็นจะต้องดูสภาพแวดล้อมจริงๆด้วย เช่น ถ้าเราขับในพื้นที่ชุมชน
ขี่ย้อนศร ขับขี่รถจักรยานยนต์โดยไม่สวมหมวกกันน็อค
สำหรับการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับ เป็นกิจกรรมที่มีวัตถุประสงค์หลักก็คือว่าเราเป็นการป้องกันในเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุการใช้รถใช้ถนน ทั้งนี้สืบเนื่องมาจากการที่นักศึกษาของมหาวิทยาลัยรังสิตและผมก็เชื่อว่ามหาวิทยาลัยอื่นด้วยนะครับ มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากการใช้รถใช้ถนน ไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ส่วนบุคคลนะครับ การอบรมในครั้งนี้นะครับจะช่วยให้นักศึกษาได้ตระหนักตั้งสตินะครับ เตือนตัวเองทุกครั้งก่อนที่จะใช้รถใช้ถนนนะครับ และเราคาดหวังว่าผลจากการอบรมในครั้งนี้จะช่วยลดอุบัติเหตุให้กับนักศึกษาของมหาวิทยาลัยได้ ขอบคุณครับ
ประโยชน์ที่ได้รับจากงานสัมมนาวันนี้นะคะ ประโยชน์ที่รับคือได้เรียนรู้เรื่องกฎหมายต่างๆนะคะ เรื่องเส้นต่างๆ แล้วก็กฎหมายป้ายจราจรต่างๆ ค่ะ สิ่งที่จะนำไปเรียนรู้และใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็คือการที่เราสามารถสอบใบขับขี่ หรือว่าการปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามกฎจราจรค่ะ
การที่ทุกคนจะต้องมีสติก่อนจะสตาร์ทรถนะคะ และเมื่อขับขี่ก็อยากให้คำนึงถึงความปลอดภัย ทั้งตัวเองแล้วก็บุคคลรอบข้างที่เราขับขี่ผ่านไปผ่านมาเนาะลดความเร็ว ลดความเสี่ยงนะคะ ดื่มไม่ขับนะคะทุกคนเพื่อความปลอดภัยของตัวเองค่ะ